สวัสดีค่ะ ดิฉันเรืออากาศโทหญิงระดาภาชัยรักษาค่ะ ตำแหน่งนายทหารยุทธการและการข่าวค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาต่อกันในบทในส่วนของบทที่สองนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ทีนี้เรามาดูการพัฒนาหรือการปรับปรุงระบบการตรวจซ่อมบำรุงนั้นนะคะ สำหรับการ สำหรับระบบการตรวจซ่อมบำรุงที่เหมาะสมนั้นนะคะ ย่อมต้องมีการปรับปรุงพัฒนาซึ่งมีสองประเภทด้วยกันค่ะ คือ หนึ่ง การเพิ่มงานตรวจเราเรียกว่า de-escalate หรือ additional task ค่ะ สอง การลดงานตรวจเราเรียกว่า escalate หรือ deletion task ค่ะ เรามาดูรายละเอียดของการเพิ่มงานตรวจหรือ de-escalate กันก่อนนะคะ หลักการก็คือเมื่อเกิดข้อขัดข้องแบบซ้ำเดิม และหาสาเหตุที่เป็น root cause ได้ชัดเจนว่า บ ย หรือบริภัณฑ์ได้เกิดการชำรุดขึ้นก่อน inspection interval ที่กำหนดไว้ในคู่มือการซ่อมบำรุง ให้เพิ่มงานตรวจหรือ de-escalation ดังแสดงในจอภาพนะคะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างของการเพิ่มงานตรวจหรือ de-escalate กันนะคะ ในการตรวจซ่อมบำรุงบอที่อยู่ใน fleet นั้น เราพบว่า flap screw jack ได้เกิดข้อขัดข้องขึ้น สาม ครั้งที่ หนึ่งหมื่นห้าร้อย ชั่วโมงบิน หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อย ชั่วโมงบิน และ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย ชั่วโมงบิน ดังนั้นจึงได้กำหนดให้เพิ่มงานตรวจ flap screw jack โดยให้ตรวจบริการ oil ที่ทุกๆ เก้าพันห้าร้อย ชั่วโมงบิน ที่แสดงอยู่ในจอภาพนะคะ มาดูตัวอย่างที่สองสำหรับการเพิ่มงานตรวจค่ะ จากการใช้บอใน fleet นั้น เราพบว่ามีข้อขัดข้องคือไฟ Engine Oil Filter Bypass Light ติดสว่างขึ้น สาม ครั้ง ที่อายุยอเท่ากับ แปดพันห้าร้อย เก้าพันห้าร้อย และ หนึ่งหมื่นห้าร้อย ชั่วโมงบิน ดังนั้นจึงได้กำหนดให้ปรับระยะเวลาในการตรวจในการถอดตรวจ และทำความสะอาด Oil Filter จากเดิมทำทุกๆ หนึ่งหมื่นสองพัน ชั่วโมง ชั่วโมงบิน เป็นทำหนึ่งทุกๆ เจ็ดพันห้าร้อย ชั่วโมงบินค่ะ เรามาดูตัวอย่างที่สามกันนะคะ ของการเพิ่มงานตรวจกันค่ะ ในการใช้งานบอใน fleet เราพบว่าระบบไฟส่องสว่างในห้องผู้โดยสารในช่วงเดือนกันยายนถึงเมษายน ซึ่งเป็นฤดูหนาว มีการชำรุดมากถึง สองร้อย สองร้อยถึงสามร้อย ครั้ง ต่อหนึ่งชั่ว หนึ่งพัน ชั่วโมงบินค่ะ ในขณะที่เกิดการชำรุดขึ้นเพียง ห้าสิบ ถึงหนึ่ง ถึงหนึ่งร้อย ครั้งต่อ หนึ่งพัน ชั่วโมงบิน ในช่วงฤดูร้อน หรือประมาณเดือนพฤษภาคมถึงสิงหาคมนะคะ เมื่อได้หา root cause เราพบว่าในฤดูหนาวมีการเปิดใช้ไฟส่องสว่างมากกว่าปกติ เพราะมืดเร็วค่ะ ดังนั้นเราจึงเพิ่มการตรวจระบบไฟส่องสว่างให้มากขึ้น ก็คือให้ตรวจทุก สิบสอง เดือน จากเดิมที่ให้ตรวจทุก สามสิบหก เดือนค่ะ ตัวอย่างที่ สี่ นะคะ ของการเพิ่มงานตรวจค่ะ บอใน fleet ใช้งานแบบ อี ท็อป ในช่วง หก เดือนที่ผ่านมา มีข้อขัดข้องของระบบ door เพิ่มมากขึ้นกว่าปกติ กล่าวคือมีเสียงดังผิดปกติที่ประตูนะคะ ผู้ใช้งานบอได้สอบถามไปที่ผู้ใช้งานบอรายอื่น จึงทราบว่าสาเหตุที่มีเสียงดังผิดปกตินั้น เกิดจาก door seal เป็นน้ำแข็งทำให้ซีลแข็งตัว เกิดการรั่วของอากาศและเกิดเสียงดังที่ประตูค่ะ จากการตรวจสอบในคู่มือการซ่อมบำรุง ไม่พบข้อกำหนดที่เป็น Lubricate Door Seal ตามระยะเวลา ดังนั้น Reliability Engineer จึงได้ส่งข้อมูลดังกล่าวให้บริษัทผู้ผลิต และได้และได้มีการกำหนดให้ Lubricate Door Seal ทุกๆ สิบสอง เดือนค่ะ ตัวอย่างที่ ห้า ค่ะ ของการเพิ่มงานตรวจ คู่มือกำหนดให้ตรวจ Screw Jack Gimbal ที่ทุกๆ ห้าพัน ชั่วโมงบิน ผลการตรวจ สอง ครั้งที่ผ่านมาพบว่าต้องจำหน่าย Screw Jack Gimbal ทั้ง สอง อี เอ เนื่องจากสึกเกินเกณฑ์ที่จะทำการซ่อมได้ ดังนั้น Reliability Engineer จึงกำหนด Interval Reduction ให้ทำการตรวจ Screw Jack Gimbal จากเดิมทุกๆ ห้าพัน ชั่วโมงบิน เป็นให้ตรวจทุกๆ สี่พัน ชั่วโมงบิน ทั้งนี้เพื่อให้สามารถตรวจพบ potential failure เสียก่อนที่จะเกิด Function Functional failure จนไม่สามารถทำการซ่อมได้ และกำหนดให้ทำการ Lubricate Screw Jack Gimbal ทุกๆ สองพันห้าร้อย ชั่วโมงบินเพิ่มเติมค่ะลำดับต่อไปนะคะ เรามาศึกษาในเรื่องของการลดงานตรวจหรือ De Escalate หรือ Deletion Task กันบ้างค่ะ หัวใจสำคัญในการพิจารณาลดงานตรวจมี สอง ประเภทค่ะ เมื่อเราไม่พบข้อบกพร่องหลังทำการตรวจซ่อมบำรุงตามระยะเวลาให้กับบยและบริภัณฑ์แล้ว และเราได้ตรวจสอบกับ เอ็น อาร์ เอ็น อาร์ ซี แล้วเราไม่พบว่ามีการแก้ไขข้อขัดข้องแต่ประการใด ให้สามารถพิจารณา Increase Maintenance Interval โดยหลักการดังนี้คือ หนึ่ง ให้ยืดอายุการตรวจได้ไม่เกินกว่า สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ Interval เดิมค่ะ สอง ผลการตรวจตาม Interval เดิมอย่างน้อย สอง ครั้งจะต้องไม่พบข้อบกพร่องค่ะ จากจอภาพนะคะ เป็นการตรวจตามระยะเวลา หนึ่งพัน ชั่วโมงบินให้กับ Boeing เจ็ดสามเจ็ด เอ็น จี จำนวน สาม เครื่องค่ะ ผลการตรวจ สอง ครั้งที่ผ่านมา พบว่าไม่มีรายงานข้อบกพร่องของนักบินแต่อย่างใด ส่วนงาน เอ็น อาร์ ซี นั้นมีตรวจพบเพียงรายการเดียว คืองาน สามสอง ขีดสามศูนย์ศูนย์ ขีดศูนย์ศูนย์ ขีดศูนย์ศูนย์ ตรวจพบว่า Hydraulic Accumulator Brake มี Pressure ต่ำกว่าเกณฑ์ที่อายุบอหมายเลข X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  เท่ากับ หนึ่งเก้าหนึ่งแปด ชั่วโมงบินจะต้อง Recharge Pressure ใหม่ค่ะ
ขออนุญาตถามนิดนึงครับ ย้อนนิดนึงนะ <coughs> ไอ้คำว่า เอ็น อาร์ ซี เนี่ย มันคือ non routine class จริงๆแล้ว เอ็น อาร์ ซี ตัวเนี้ย ถ้าเปรียบเทียบกับที่เราเราเราศึกษามาคราวที่แล้ว ไอ้ เอ็น อาร์ ซี มันก็คือ MARET อย่างที่อาจารย์เจี๊ยบพูด MARET คือ maintenance report อย่างเงี้ยเครื่องบินเป็นเข้าตรวจตามระยะเวลา มันคือตรวจพันชั่วโมง ตรวจพันชั่วโมงนี้ก็คือ ตรงนี้ก็คือเหมือนกับ defect finding แต่เราบางสายการบินก็เรียก เอ็น อาร์ ซี non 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 routine class
ค่ะ
อย่างของที่พี่เจี๊ยบเรียกเมื่อกี้นี้ มันก็จะเป็น MARET maintenance report
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดนักบินลงฟอร์มมันเรียก pilot นี่เป็นเรื่องของ
อืมค่ะ
commercial
ค่ะ ค่ะ
นี่คือเครื่องหนึ่งนี่ทะเบียนมันอะเครื่องที่หนึ่งเครื่องที่สองเครื่องที่สามก็เจอข้อขัดข้องแต่ว่าไม่มีไม่ significant ก็คือ <coughs> ตัว Accu มันไม่ได้มันไม่ได้พัง แต่เพียงแต่ low pressure นั่นเอง แล้วแล้วไงต่อก็คือเพิ่มได้ เชิญเชิญต่อครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ สไลด์ต่อไปนะคะ ดังนั้นจากสถิติดังกล่าว การตรวจบอลใน fleet จำนวน สาม เครื่อง เพื่อเก็บข้อมูลการตรวจซ่อมบำรุงตามระยะเวลา หนึ่งพัน ชั่วโมงบิน จำนวน สอง ครั้ง รวมเป็นการตรวจทั้งหมด หก ครั้ง จึงมีความเพียงพอที่จะยืดอายุการตรวจออกไปอีก สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในกรณีที่ไม่พบข้อบกพร่อง หรือพบข้อบกพร่องเล็กน้อยเพียง หนึ่ง ครั้ง ซึ่งในกรณีนี้ก็จะสามารถยืดอายุการตรวจ Interval เดิม หนึ่งพัน ชั่วโมงบิน เป็น Interval ใหม่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ชั่วโมงบินค่ะ
อันนี้ตามทฤษฎีเราบอกว่าให้บวกไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ แต่นี่ที่มันบวกไปเนี่ยแสดงมันมั่นใจมากเลยนะ ว่าไม่ไม่เจอ defect แน่ ไม่เจอ defect แน่ มันก็บวกไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ maximum เลย โอเคโอเค
ค่ะ
เมื่อกี้ช่วยถามนี่ ความสัญญา
คราวนี้เรามาดูในเรื่องของ Task Deletion ค่ะ หรือการตัดงานตรวจออกไปนะคะ ตามปกติแล้วนะคะ เราจะไม่นิยมตัดงานตรวจออกไปจากระบบการตรวจซ่อมบำรุงค่ะ ยกเว้นในกรณีที่มีการดัดแปลงบอ แล้วมีผลทำให้งานตรวจนั้นไม่ applicable หรือไม่เกี่ยวข้องกับบอนั้นอีกต่อไป จึง delete งานออกไปค่ะ ตัวอย่างเช่น task สองเจ็ดขีดสี่ศูนย์ขีดศูนย์สองขีดศูนย์ศูนย์ ให้เปลี่ยน Oil Wing Flap Drive Transmission ทุกๆ สิบสอง ปี เอส บี เจ็ดสามเจ็ดขีดสองเจ็ดขีดหนึ่งศูนย์สามหก ให้ทำการดัดแปลงระบบ flap โดยถอดเปลี่ยน flap drive รุ่นเดิม และใช้ flap drive รุ่นใหม่ที่มี New Seal Unit ซึ่งไม่ต้องเปลี่ยน oil ดังนั้นหลังจากที่ได้ดัดแปลงบอตาม เอส บี เจ็ดสามเจ็ดขีดสองเจ็ดขีดหนึ่งศูนย์สามหก ไปแล้ว เราจะสามารถ delete task สองเจ็ดขีดหนึ่งสี่ศูนย์ขีดศูนย์สองขีดศูนย์ศูนย์ ได้ค่ะ ต่อไปเรามาดูนิยามของคำว่า Task Optimization กันบ้างนะคะ Maintenance โปรแกรมที่เราใช้กันอยู่นั้น ควรจะต้องมีการรีไวรีวิวอย่างน้อยทุกๆ สาม ปีค่ะ ทั้งนี้เพื่อให้ระบบการตรวจซ่อมบำรุงมีการพัฒนาและปรับปรุงให้เหมาะสมกับสภาพการใช้งานของบอใน fleet ค่ะ ภาพนี้แสดงกระบวนการ Task Optimization โดยเริ่มจากด้านบนซ้ายของจอภาพมาข้างล่างนะคะ เราจะเห็นได้ว่าบอที่ถูกแผนแบบสร้างมา จะมีระบบการตรวจซ่อมบำรุงที่กำหนดโดยบริษัทผู้ผลิตบอ จากนั้นผู้ใช้งานบอจึงนำระบบการตรวจซ่อมบำรุงของ โอ อี เอ็ม มาบังคับใช้บอใน fleet เมื่อเราได้ข้อมูลการใช้งานบอเป็นสถิติจากการทำ อาร์ ซี เอ็ม แล้ว เราจึงจะทำการทบทวนและปรับปรุงระบบการตรวจซ่อมบำรุงเสียใหม่ให้มีความเหมาะสมค่ะ มาถึงบทที่ สาม นะคะ Summary ค่ะ บทสรุปค่ะ ในบทสรุปนี้นะคะ เราสามารถกล่าวได้ว่า งานวางแผนการซ่อมบำรุงนั้นเป็นทั้งศาสตร์และศิลป์ ซึ่งอากาศยานพลเรือนและอากาศยานทหาร ต่างก็มีเป้าหมายอันเดียวกันก็คือ ต้องการให้อากาศยานมีความสมควรเดินอากาศอย่างต่อเนื่องและมีความปลอดภัยค่ะ ดังนั้นผู้ที่มีหน้าที่เป็น planner จึงจำเป็นต้องมีจรรยาบรรณของช่างอากาศ สี่ ประการด้วยกันนะคะ คือทำงานเพื่อให้เกิดความปลอดภัย ทำงานอย่างมีมาตรฐาน ตอบสนองต่อยุทธการ และให้เกิดความประหยัดค่ะ ตามที่ดิฉันและนาวากาศเอกชาติชายกวางศรี นอ นาวากาศเอกสุวัฒน์ กุลรัตนกิติวงศ์ได้บรรยายเรื่องการวางแผนการซ่อมบำรุงอากาศยานมาแล้วนั้น หากมีท่านใดมีข้อสงสัยขอเรียนเชิญซักถามได้ค่ะ หากไม่มีผู้ใดซักถาม ดิฉันขอจบการบรรยายไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขและมีสุขภาพแข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะ